เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพทใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้าง
สวัสดีค่ะ การประสานความร่วมมือ ยึดถือความซื่อสัตย์สุจริต เป็นค่านิยมที่พวกเรายึดถือเป็นแนวปฏิบัติกันค่ะ พวกเราจะร่วมมือกันมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรสมรรถนะสูง สู่สังคมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของสุพรรณบุรีเขต 3 ค่ะ ท่านดรอำนาจเหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ท่านกล้าคิด กล้าทำ กล้านำการพัฒนา ทุกโครงการ ทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จะต้องนำผลงานออกเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ นี่คือรายการ Oxygen of Education ข่าวเที่ยงจันทร์สุพรรณ3 ออกอากาศทางช่อง YouTube ทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ รายการนี้เป็นเวทีให้ทุกโรงเรียน ได้จัดทำ VTR ความยาวประมาณ 5-7 นาที โดยส่งผลงานไปที่กองบรรณาธิการข่าวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ผ่านทางช่องทางไลน์ของคุณพฤทธิ์ ทองทับ คุณมนทามาลิทอง คุณคณิษฐาเอี่ยมสำอาง คุณนัทนรีนันท์เทพวงศ์และคุณวรพานวิบูลย์สุวรรณค่ะ ถ้าหาก VTR ของโรงเรียนใดมีคุณภาพและเกิดประโยชน์ ทางรายการจะส่งไปออกอากาศในรายการพุธเช้าข่าวสพทต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะทางรายการของเราเนี่ยจะคัดเลือกผลงานนะคะ ที่ทางโรงเรียนส่งมาเพื่อรับรางวัลเชิดชูเกียรติต่อไปค่ะ และในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมข่าวจากรายการ SPB 3 Fresh New Oxygen of Education จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 กันค่ะ
สวัสดีค่ะ เที่ยงจันทร์สุพรรณ3สำหรับวันจันทร์นี้นะคะ ก็จะขอให้ทุกท่านได้พบกับกิจกรรมของกลุ่มบริหารงานบุคคลนะคะ ซึ่งในห้วงเวลานี้นะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการสอบแข่งขันบรรจุแต่งตั้ง บุคคลเข้ารับราชการในหลายตำแหน่งด้วยกันนะคะตำแหน่งแรกที่จะขอประชาสัมพันธ์นะคะ ก็คือการสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วย ตรงนี้เป็นเกณฑ์ปกตินะคะ เกณฑ์ตามว.14 ของสพฐ.ปี 2566 นะคะ ในส่วนของสปป.สุพรรณบุรีเขต 3 นะคะ มีผู้สมัครทั้งสิ้นนะคะจำนวน 376 คนค่ะ แล้วก็ดำเนินการสอบ ข้อเขียนภาคกภาคขอไปแล้วเมื่อวันเสาร์และก็อาทิตย์ที่ 24 ถึง 25 มิถุนายน 2566 นะคะ มีสิทธิ์สอบทั้งสิ้น 376 แต่ว่าขาดสอบไป 1 ท่าน ก็มีผู้เข้าสอบทั้งสิ้นจำนวน 375 คน ทางสุพรรณบุรีเขต 3 นะคะ ได้ประกาศผลการคัดเลือกไปเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2566 นะคะ ซึ่งมีผู้ผ่านภาคกภาคขอจำนวนทั้งสิ้น 117 คนค่ะ เปอร์เซ็นต์ของผู้สอบผ่านการคัดเลือกนะคะจำนวน 31.12% นะคะ คิดเป็นร้อยละ 31.12 ค่ะ แล้วก็จะมีการสอบสัมภาษณ์ในวันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคม 2566 ณ สนามสอบโรงเรียนอนุบาลเดิมบางนางบวชวัดท่าช้างนะคะ ให้ผู้ที่มีสิทธิสอบภาคคอนะคะ มารายงานตัวตั้งแต่เวลา 7:30 น.จนถึงเวลา 8:30 น.ค่ะ แต่งกายด้วยชุดสุภาพชนนะคะดำเนินการสอบสัมภาษณ์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปจนกว่าจะแล้วเสร็จ เราจะประกาศผลสอบไม่เกินสิ้นเดือนกรกฎาคม 2566 นี้ค่ะ ก็ขอให้น้องๆนะคะที่จะเข้าสอบสัมภาษณ์นะคะ ได้เตรียมความพร้อมแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการสอบครั้งนี้ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะในเรื่องของการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งตำแหน่งครูผู้ช่วยตามเกณฑ์ว.16 ก็คือกรณีพิเศษของปี 2566 ของสพฐ.ในครั้งนี้นะคะ ซึ่งสพฐ.นะคะได้กำหนดการในเรื่องของการสอบคัดเลือกมาให้ทุกเขตพื้นที่ทั่วประเทศนะคะ ได้ดำเนินการคัดเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจะประกาศรับสมัครในวันที่ 13 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็ รับสมัครคัดเลือกตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 ค่ะไปดูรายละเอียดในเรื่องของการรับสมัครนะคะเขตที่จะดำเนินการประกาศให้ท่านทราบภายในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้นะคะสำหรับคุณสมบัติทั่วๆไปนะคะที่สำคัญเลยของคนที่จะเข้ารับการคัดเลือกนะคะก็คือท่านจะต้องเป็นพนักงานราชการเป็นลูกจ้างประจำหรือว่าลูกจ้างชั่วคราวอัตราจ้างชั่วคราวที่เป็นการสอนณสถานศึกษาที่จ้างสอนอยู่เนี่ยนะคะคือท่านจะต้องมีอายุการทำงานไม่น้อยกว่า3ปีไม่จำเป็นต้องติดต่อนะคะก็คือนับอายุราชการ ให้ได้3ปีแต่ถ้าเกิดเป็นของการศึกษาพิเศษการศึกษาพิเศษจะพิเศษหน่อยตรงที่อายุการทำงานของท่านก็คือไม่น้อยกว่า2ปีตรงนี้ก็คือให้ใช้เฉพาะปี 2566 เท่านั้นรายละเอียดในของการรับสมัครนะคะก็ขอให้ท่านดูจากทางเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งทางเขตจะดำเนินการประกาศให้ท่านทราบภายในวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 นี้นะคะ ก็ขอให้น้องๆนะคะที่มีคุณสมบัติครบนะคะก็มาดำเนินการสอบคัดเลือกกันได้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนที่เป็นอัตราจ้างเป็นลูกจ้างประจำเป็นพนักงานราชการ ประสงค์จะเป็นครูผู้ช่วยของปี 66 ตามเกณฑ์ว.16 นี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับในเรื่องของการย้ายนะคะย้ายในรอบปีนี้ก็จะเป็นของ ย้ายครูย้ายผู้บริหารสถานศึกษานะคะในรอบเดือนกรกฎาคมจนถึงตุลานี้นะคะท่านใดที่จะยื่นย้ายก็ขอให้ดำเนินการให้เป็นไปตามกำหนดเวลาที่ทางเขตนะคะได้แจ้งไปนะคะตรงนี้ขอเน้นย้ำท่านผู้บริหารนิดนึงนะคะในเรื่องของคุณครูที่จะย้ายนะคะก็ ในส่วนของครูที่มีเงื่อนไขแล้วก็ติดเงื่อนไขเกณฑ์ว.16 นะคะก็คือท่านจะยื่นย้ายได้ต่อเมื่อท่านมีอายุการปฏิบัติงานในสถานศึกษานั้น4ปีนะคะแต่สำหรับครูผู้ช่วยนะคะที่เป็นครูแล้วก็คือมีอายุราชการไม่น้อยกว่า2ปีนะคะถึงจะยื่นย้ายได้ ค่ะแล้วก็ในเรื่องของการบริหารอัตราจ้างชั่วคราวนะคะจากเงินงบประมาณของทางราชการตรงนี้ถ้าเกิดมันมีตำแหน่งว่างนะคะไม่ว่าจะว่างจากสาเหตุอันใดก็ตามนะคะก็ขอให้ทางโรงเรียนนะคะได้รายงานให้ทางเขตทราบโดยด่วนที่สุดนะคะและห้ามดำเนินการใดๆก่อนจนกว่าเขตจะมีหนังสือสั่งการลงไปนะคะตรงนี้ก็ขอเน้นย้ำ ค่ะสำหรับ เรื่องการลาการขออนุญาตไปราชการนะคะก็ขอให้ทางโรงเรียนนะคะได้ดำเนินการยื่นหนังสือนะคะถึงเขตก่อนล่วงหน้านะคะ เขตมีหนังสือแจ้งอนุญาตเมื่อใดนะคะแจ้งอนุมัติเมื่อใดท่านถึงจะลาได้แล้วก็ไปราชการได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อยากจะขอแจ้งไว้นะคะก็สำหรับคุณครูท่านใดนะคะที่จะขอเปลี่ยนสายงานนะคะตรงนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับท่านที่จะเปลี่ยนสายงานจากการสอนไปเป็นสายงานผู้บริหารสถานศึกษานะคะทางสปท.นะคะแจ้งว่าปลายปีนี้ก็คือภายในปีงบประมาณนี้นะคะภายในกันยานี้ก็จะดำเนินการสอบคัดเลือกผู้บริหารสถานศึกษารองผู้บริหารสถานศึกษานะคะให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนปี 2566 นี้ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณครูนะคะที่ประสงค์จะเปลี่ยนสายงานนะคะอยากจะเติบโตในสายงานของผู้บริหารนะคะทางสปท.ก็จะแจ้งกำหนดการการคัดเลือกให้ทางเขตทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับในเรื่องของการประเมินวิทยาฐานะแบบใหม่นะคะก็คือการประเมินผ่านระบบ DPA หรือย่อมาจาก Digital Performance Appraisal หรือที่เราเรียกโดยย่อว่าระบบ DPA นะคะซึ่งระบบนี้นะคะเป็นระบบการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทางระบบออนไลน์นะคะ ตัวนี้ใช้เทคโนโลยีดิจิตัลนะคะเข้ามาช่วยในการส่งการจัดการประมวลผลข้อมูลและประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานของคุณครูและก็ผู้บริหารนะคะ ซึ่งเกณฑ์นี้นะคะเกณฑ์การประเมินเพียงครั้งเดียวนะคะแต่ว่าเราสามารถนำผลของการประเมินนี้มาใช้ได้ในการบริหารงานบุคคลได้หลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประเมินเงินเดือนนะคะการคงวิทยาฐานะแล้วก็เป็นคุณสมบัติที่จะนำไปประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะนะคะในเรื่องของ DPA นั้นนะคะกระทรวงศึกษาธิการนะคะได้ออกแบบแล้วก็สร้างระบบนี้ขึ้นมาโดยยึดตัวหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องนะคะเพื่อช่วยลดภาระของคุณครูที่ไม่ต้องออกจากห้องเรียนนะคะเป็นการลดภาระในการประเมินประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดเวลาคุณครูนะคะสามารถที่จะนำเข้าไฟล์ PDF ต่างๆแล้วก็ส่งคลิปการจัดการเรียนการสอนที่มีการพัฒนาคุณภาพนะคะเพื่อไปใช้ในการประเมินนำเข้าระบบได้เลยง่ายสำหรับคุณครูนะคะเมื่อไปเปรียบเทียบกับ เกณฑ์ว17หรือว21ซึ่งตรงนี้คุณครูจะได้ง่ายกว่าแล้วก็ เป็นเกณฑ์ที่พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณครูแล้วก็สนับสนุนคุณครูคุณครูที่ส่งผลงานเข้ามาจะไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้ตัวกรรมการเลยนะคะแล้วก็เป็นการลดความสิ้นเปลืองในเรื่องของเอกสารต่างๆที่คุณครูจะไม่ต้องมีการจัดแสดงนิทรรศการเพียงแต่ว่าคุณครูไปศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการคลิปวิดีโอคลิป VTR อะไรพวกนั้นนะคะเพื่อที่จะประกอบการเข้าข้อมูลสู่ระบบ DPA ตรงนี้นะคะก็ขอแจ้งว่าเป็นเกณฑ์ที่ช่วยให้คุณครูได้วิทยาฐานะง่ายขึ้นค่ะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็จบครบในที่เดียว ซึ่งที่ผ่านมาของสุพรรณบุรีเขต3นะคะ ส่งการประเมินเลื่อนวิทยาฐานะเข้ามาผ่านระบบ DPA นะคะ ก็มีทั้งคุณครูวิทยาฐานะชำนาญการ แล้วก็คุณครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ รอบตั้งแต่ปี 64 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันทั้งหมด 74 รายนะคะ ก็ผ่านเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็มีอยู่เพียงแค่ 4 ท่านเท่านั้นก็ตรงนี้นะคะก็หวังว่าจากผลการประเมินของคณะกรรมการที่ผ่านมานะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นแรงกระตุ้นและก็แรงผลักดันให้คุณครูและก็ท่านผู้บริหารนะคะ ได้ส่งเสริมให้คุณครูได้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะกันมากขึ้นค่ะก็สำหรับท่านใดที่มีข้อปัญหานะคะ แล้วก็ข้อสงสัยใด ๆ ในเกี่ยวกับเรื่องของการส่งคำขอเลื่อนวิทยาฐานะนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาและขอคำแนะนำได้จากเขตพื้นที่นะคะ กลุ่มบริหารงานบุคคลยินดีต้อนรับทุกท่านทุกเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะ
O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance.